สำนักงานจังหวัดตราดร่วมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดเปิดจุดแจกจ่ายเสื้อผู้สมัครที่เข้าร่วมโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 ค่ะ ที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดสำนักงานจังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดตั้งจุดแจกจ่ายเสื้อให้กับผู้สมัครที่เข้าร่วมโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567โดยมีผู้ที่สมัครเข้าร่วมโครงการนะคะที่ทยอยกันเดินทางมารับเสื้อโดยนำบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ สำหรับการดำเนินการแจกจ่ายเสื้อตามโครงการดังกล่าวนั้นรวมทั้งสิ้น 2,249 ตัวทั้งนี้ผู้ที่ได้รับเสื้อสามารถติดต่อรับได้ที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดในระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ซึ่งทั้งนี้จังหวัดตราดกำหนดจัดกิจกรรมในวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 ณ สระศรีเสียด อำเภอเมืองตราดจังหวัดตราด โดยมีระยะทางเดิน 3.6 กิโลเมตร ระยะทางวิ่ง 10 กิโลเมตรค่ะ
นายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานพัทยา International Bikini Beach Race 2024 โดยมีผู้แทนจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยานำเสนอรายละเอียดการจัดงานในวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนนี้ที่ชายหาดพัทยาบริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาครับ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมวิ่งที่มีผู้เข้าร่วมงานมากติดอันดับโลกถือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของเมืองพัทยาในด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาครับ โดยในที่ประชุมก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการเรือว่าห้ามจอดเรือบริเวณที่จัดงาน แล้วก็สำหรับเรื่องของการดูแลความปลอดภัยมีการจัดอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ ดูแลความปลอดภัยที่เข้มงวดตลอดเส้นทางการแข่งขันประจำทุก 300 เมตรสำหรับเส้นทางก็จะเริ่มปล่อยตัวนักวิ่งจากจุดสตาร์ท บริเวณชายหาดหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาเป็นการวิ่ง fun run ระยะทาง 5 กิโลเมตรครับวิ่งไปตามเส้นทางชายทะเลทางพัทยาเหนือแล้วก็เลี้ยวกลับไปพัทยาใต้เข้าสู่เส้นชัยที่จุดปล่อยตัวนะครับ
นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะร่วมแถลงข่าวการจัดการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นอาวุโสแห่งอาเซียนปีที่ 38 โดยมีนายเจเดชมุสิกวงศ์นายกสมาคมกอล์ฟอาวุโสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีรัชกาลที่ 7 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมการแถลงข่าวค่ะ โดยการแข่งขันกอล์ฟนะคะจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 ตุลาคม 2567 โดยเลือกสนามบูรพากอล์ฟแอนด์รีสอร์ทและโรงแรมพัทยาปาร์คบีชรีสอร์ทจังหวัดชลบุรี เป็นที่พักนักกีฬา การแข่งขันทั้งหมดนะคะมี 4 คอร์สค่ะ แบ่งการแข่งขันเป็น 2 ประเภทก็คือ 1. การแข่งขันประเภท Stroke Play และ 2 ค่ะ การแข่งขันประเภท Stableford นักกีฬาจาก 7 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ ประกอบไปด้วยบรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ประเทศไทยและเมียนมา รวมทั้งหมด 274 คนนะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้กล่าวว่าจังหวัดชลบุรี ยินดีต้อนรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟสมัครเล่นอาวุโสและครอบครัวทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง พร้อมกำชับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจในพื้นที่ รวมถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ดูแลในเรื่องของความปลอดภัย เพื่อสร้างความมั่นใจให้นักกอล์ฟและครอบครัวรวมถึงนักท่องเที่ยว และเน้นย้ำถึงชาวชลบุรี ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าทุกท่าน ขอให้ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับนักกอล์ฟและครอบครัวที่จะเดินทางเข้ามาที่จังหวัดชลบุรีในโอกาสนี้ด้วยค่ะ